ห้าสิบ นาที ห้าสิบ ปี ความภูมิใจนวัตกรรมไทย สร้างเศรษฐกิจและสังคม โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว ขอเสนอ เทคโนโลยีสร้างอาชีพ ตอนธุรกิจผักไฮโดรโปนิก ในปัจจุบันที่ผู้คนให้ความใส่ใจกับสุขภาพกันมากขึ้น ผักไฮโดรโปนิกจึงเป็นทางเลือกใหม่ที่ได้รับความนิยม นอกจากไม่ต้องปลูกในดิน จึงหมดกังวลเรื่องสารปนเปื้อนในดินแล้ว การปลูกผักไฮโดรโปนิกยังใช้พื้นที่ในการปลูกน้อย และใช้ระยะเวลาปลูกไม่นานอีกด้วยค่ะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกแบ่งเป็นสองขั้นตอนหลักๆ คือ ขั้นตอนการเพาะกล้า และขั้นตอนการลงระบบ สำหรับขั้นตอนการเพาะกล้านั้น อันดับแรกการนำวัสดุปลูก คือเวอร์มิคูไลท์และเพอร์ไลท์ผสมกันในอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ แล้วกรอกลงใส่ถ้วยปลูกจนเต็ม นำถ้วยปลูกไปแช่ในน้ำเปล่า โดยให้น้ำสูงจากก้นถ้วยขึ้นมาประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ หลังจากนำถ้วยปลูกไปแช่น้ำจนวัสดุปลูกได้รับความชื้นแล้ว นำวัสดุปลายแหลมขุดหลุมให้มีความลึกประมาณครึ่งเซนติเมตร จากนั้นจึงนำเมล็ดผักสลัดลงเพาะ หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งถ้วยปลูก เสร็จแล้วจึงกลบวัสดุปลูกทับเพื่อไม่ให้เมล็ดโดนแสงแดดแล้วจึงนำถาดปลูกไปไว้ในที่ร่ม ประมาณสามวันถัดจากนั้นนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็จะเริ่มงอก นำต้นอ่อนนั้นมาใส่ลงในถาดอนุบาล ในที่ที่มีแสงแดดอ่อนๆ และมีน้ำ ซึ่งผสมสารละลายธาตุอาหารพืชไหลหมุนเวียนอยู่ โดยให้น้ำนั้นสูงจากก้นถ้วยประมาณครึ่งถึงหนึ่งเซนติเมตร และหลังจากนั้น สิบห้า วันต้นอ่อนจะเริ่มออกใบจริงและราก ซึ่งจะนำไปลงระบบต่อไปค่ะ สิ่งแรกที่จะต้องทำก่อนจะนำต้นลงระบบก็คือการทำความสะอาดอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทุกอย่างของระบบ จากนั้นทำการวัดค่าการนำไฟฟ้าและทดสอบการไหลเวียนของน้ำสารละลายธาตุอาหารพืช นำต้นลงระบบโดยฉีกตามรอยปรุของถ้วย หนึ่งถ้วยปลูกก็ย้ายลงหนึ่งรูปลูก ภายใต้พลาสติกพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระหว่างการปลูกนั้นต้องรักษาระดับของน้ำสารละลายธาตุอาหารพืชให้คงที่และสม่ำเสมอด้วยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกแล้วค่ะ หลังจากผ่านไป สี่สิบ วัน ผักไฮโดรโปนิกก็สามารถนำมาบริโภคหรือนำไปจำหน่ายได้แล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เรามาทบทวนขั้นตอนการปลูกอีกครั้งนะคะ นอกจากนี้การปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกยังมีการปลูกพืชไร้ดินในรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย โดยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเทคโนโลยีชีวภาพ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ